กล้า เธอคิดว่าต้นไม้ต้นนี้มีความลับอะไรหรือเปล่า
เพื่อนบางคนบอกว่าต้นนี้มีเทพารักษ์ แต่ผมว่ามันดูเหมือนมีเรื่องราวอะไรบางอย่างมากกว่านั้นครับครู เหมือนมันกำลังเล่าอะไรแบบที่เราไม่ได้ยินเป็นคำพูด
ต้นไม้พูดไม่ได้จริง แต่สิ่งที่มันอดทนผ่านมาต่างหากล่ะ ที่กำลังพูดกับใจเรา ต้นตะเคียนต้นนี้เหมือนพระภูริทัตเลยนะ
หมายถึงยังไงล่ะครับครู
พระภูริทัตเป็นพญานาคที่ยอมอดทนทุกข์ทรมานมากมาย เพื่อรักษาศีล โดยไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ ไม่ใช้ฤทธิ์ ไม่ทำร้ายใคร ต้นตะเคียนต้นนี้ก็คล้ายกัน มันยืนอยู่ตรงนี้เงียบๆหลายร้อยปี ฝ่าลมฝน ถูกกิ่งไม้หัก ถูกคนเหยียบย่ำ แต่ก็ไม่เคยโกรธ ไม่เคยโวยวาย มันยังคงให้ร่มเงา ให้ออกซิเจน เป็นที่พักของนกและแมลง นี่แหละ คือศีลของมัน
ต้นไม้ก็รักษาหน้าที่ของมันไว้ตลอด แม้จะโดนทำร้าย มันไม่ตอบโต้ ไม่ยอมแพ้ เหมือนพระภูริทัตเลยครับ ท่านก็ไม่เคยตอบโต้พรานที่ทรมานท่านเลย
ใช่แล้ว คนที่มีปัญญาและมีศีลจริงๆ ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด หรือพูดดังที่สุด แต่คือคนที่ยอมอดทน เพื่อไม่ให้ความโกรธ หรือความเจ็บปวดทำลายความดีในใจตัวเอง และต้นไม้นี่กำลังสอนเราเรื่องนั้นอยู่
ผมไม่เคยคิดเลยครับว่าต้นไม้จะสอนอะไรได้ลึกขนาดนี้ ผมจะดูแลมันให้มากขึ้นครับครู ไม่ใช่แค่เพราะมันสำคัญ แต่เพราะผมเคารพในความดีงามของมันจริง ๆ
กล้าน่ะ เรียนรู้ได้ด้วยใจ เหมือนต้นไม้ที่ไม่พูด แต่ทำให้โลกดีขึ้นเงียบๆ ถ้าเรารักษาศีลในใจเราไว้ได้แบบนั้น โลกก็จะดีขึ้นอย่างเงียบๆ เหมือนกัน